ของจังหวัดสุพรรณบุรีก็งดไป ตอนแรกก็เลื่อนก่อน ษา มันไม่ตรงกับวัน ยุทธหัตถีก็ทางสภาจัด พระมหาราชาก็อยากให้จัดช่วงนั้น แล้วก็ต้องตกลงมีมติกันก่อน แล้วการจัดงานก็จะเริ่มมีการเตรียม นโยบายของรัฐบาลเองแล้ว ก็มีการผ่อนคลายนะครับ
ทราบนะครับเรื่องการจัดงานรัฐพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพิธีบวงสรวงนะครับ ในเจ้าที่พระเครื่องบวงสรวงนะครับ ข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็นาฬิกานะครับ แล้วจะเริ่มตั้งแต่พิธีสงฆ์นะครับ แล้วก็ต่อด้วย
ของแต่ละคนขึ้นมาเองที่เป็นเรียกว่ากลุ่มที่ปันผล ที่ประชุมรับทราบนะครับระเบียบวาระที่3ครับ เรื่องเครื่อง
เป็นมติว่าเห็นชอบที่ 18 มกราถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่ในส่วนตรงเนี้ยในฐานะดอนเจดีย์ นะครับ มีการพูดคุยกัน ในวงเล็ก
แต่ผมคิดว่าสถานการณ์ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับจาก ยอดผู้
ราชสักการะครับ การแต่งกายในพิธีนะครับ ก็จะเป็นเครื่องข้าราชการนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม
ก็ คือเราก็คล้ายๆปีที่แล้วเราก็มีมติจัดแต่ถ้ามันเหตุการณ์
กุมภาพันธ์ 15 วันเช่นเดิม โดยมีพิธีบวงสรวงในวันแรกครับ
หนึ่งนะครับ ก็จะมีงาน หลักก็คือเป็นที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับ หน่วยงานรับผิดชอบหลัก แล้วก็ จะมีการวางแผนดำเนินการนะครับ ในการควบคุมการแสดงยุทธหัตถีนะครับ การกำหนดเงื่อน